สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสนใจในตัวรถ Corolla Altis นะครับ รถประหยัดน้ำมันอึดถึกทนขับเป็นล้านกิโล ก็ขับได้ต่อนะครับ คันนี้เป็นบอกเลยรถทนมือทนเท้า ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับ ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุก หมื่น กิโลนะครับ และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ทุก สี่หมื่น โลนะครับ รถสวยๆคันนี้นะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว S เลยนะครับ มีโหมดการขี่ให้โหมดธรรมดาและก็โหมดสปอร์ตนะครับ สีดำสภาพหล่อไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ราคาตั้งขายนะครับ ป้ายแดงนะครับของเขานะครับ เก้าแสน กว่าบาทถึงล้านเลยนะครับ รถลูกค้าก็เลยนิยมนะครับ มาเอารถมือสองที่สภาพเกรด A ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ประหยัดไปเลย ห้าแสน บาทนะครับ เรียกว่าซื้อคันนี้คุ้มๆนะครับ ซื้อได้สองคันเลยนะครับ สวยสภาพดีเกรด A แบบนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพัน เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ที่สำคัญนะครับ โฉมใหม่ๆ สปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้ สีดำมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ย้ำว่ามีคันเดียวหาโคตรยากครับ ใครหาดูใครดูอยู่นะครับ รีบทักรีบโทรหาเป้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สีสวยสภาพเดิมไฟหน้ามีไฟ daytime lighting ให้ด้วยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างรถสภาพสวยแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมปีกนกแบบนี้สไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ และที่สำคัญไม่พอไฟตัดหมอกสปอตไลท์ก็มีให้หมดครบเลยนะครับ สวยครบเครื่องเรื่องรถมือสองนะครับ คันนี้นะครับ สภาพเดิมเงางามเลยนะครับ รถสวยนะครับ ตรงปก มากันต่อในส่วนของตัว บอดี้ต่างๆเรียกว่าสวยเดิมเงางามเลยนะครับ รอยต่อต่างๆครับ เรียกว่าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ มาพร้อมกับแม็กและยางนะครับ แม็กนะครับเป็นสีดำนะครับ ปัดเงาแบบนี้มาพร้อมกับคู่หน้าที่เป็นดิสเบรกนะครับ ยางคู่หน้านะครับ เป็นยางแก้มเตี้ยนะ โฉมสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับ ยางมิชลินเลยนะครับ ยางมิชลินนะครับ ยางเกรดดีมากนะ ผมบอกกันเลยนะครับ สภาพสวยเลยแต่ยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะ เพราะว่ายางเรียกใกล้เรียกว่าใกล้สะพานยางแล้วนะครับอ่า คันนี้นะครับ สัปดาห์ยางนะได้มานะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ ยางปียี่สิบเอ็ดนะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ สภาพใหม่ใช้ได้เลยนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะ และที่สำคัญนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมนะครับ ปีกนกบนนะ รถไม่มีโดนชนใดๆทั้งสิ้นครับ ปีกนกเดิมนะครับ ตัวเครื่องได้มาเป็น Dual วี ที ไอ แล้วนะครับ สภาพคือเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ นี่นี่ มีรอยรถเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะ อ่า กระจกนะครับ เก็บเสียงเก็บเสียงอย่างดีภาษีพรบไม่ขาดนะครับ บริษัทนะครับ คันนี้มาจากบริษัท ซีรีเนตนะครับแพทินัมนะ อ่า ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพคือเดิมๆเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะครับ สภาพคือเดิมสวยใช้ได้เลยนะครับ รถสภาพดีเกรด A นะครับ กระจกไฟฟ้า มีมาให้โทนเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ มีคิ้วกันศาสตร์เพิ่มมาให้แล้ว เพิ่มความสวยเพิ่มความหล่อให้เขานะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่มความหล่อให้แล้ว พร้อมกับเส้นโครเมียมแบบนี้ตัดขอบกระจกนะครับ สวยคล้ายๆเบนซ์นะครับ หล่อคล้ายเบนซ์เลยนะครับ แต่ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ สวยสปอร์ตสปอร์ต น่าใช้ น่าคบคันนี้ มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แบบปลายดาบซามูไรนะครับ สวยสปอร์ตใช้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว S นะครับ มีโหมดการขี่ทั้งสองโหมดนะครับ โหมดธรรมดาแล้วก็โหมดเป็นโหมดอ่าโหมดสปอร์ตนะ สวยเดิมเงางามเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ มีฝุ่นเกาะนิดหน่อยนะ ช่วงล่างดีๆ ช่วงล่างเดิมเลยนะครับ อ่า ท่อเดิมนะครับ ยางเดิมนะ ช่วงล่างไม่รั่วไม่แตกนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ใครหารถสักคันสภาพดีๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ภายในนะครับ ภายในนะ ผมจะได้มาเป็น keyless แบบนี้นะครับ แล้วดูภายในนะครับ เอี่ยมน่าใช้เลยนะครับ ภายในนะ คุมโทนด้วยสีดำนะครับ เรียกว่าดำดุดันน่าใช้เลยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็น bucket seat เบาะหนังแท้นะครับ เบรกมือ manual นะ อ่า เบาะปรับได้แบบไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ นี่ขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ สวยน่าใช้จริงๆนะครับ พวงมาลัยได้มานะ เป็นหุ้มหนังจับกระชับมือ แอร์แบ็กมีให้ถึงเจ็ดใบนะครับ รถปีสิบเก้านะครับ ให้มาเป็น push start แบบนี้ keyless คีย์ไขมีให้แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับได้นะครับ มา เดี๋ยวผมพาสตาร์ทให้ดูนะว่าออปชันภายในนะครับ มันมีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนมาดูนะครับ มาดูเลยนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับ เหยียบเบรกกด push start แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ จอเรืองแสงแบบ Optitron นะครับ อ่า มีไม้ shift เกียร์ให้ด้วยนะครับ นี่ใส่เกียร์ที่มือก็ได้นะครับ นี่เอาไว้ขึ้นคงขึ้นเขา change เกียร์ได้นะครับ จอมีให้บอกระยะการขับขี่นะครับ แล้วก็เรียกว่าอัตราการขับขี่เฉลี่ยเนาะอืมไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ รถเข้ารถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ที่มาที่ไปรถชัดเจนนะครับ อ่า แอร์ปรับได้นะครับ สีระดับความเย็นนะครับ เลือกได้เลย แล้วก็ Audio เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ มีกล้องหลังไหมดูได้เลย กล้องหลังก็มีให้นะครับ กล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับ สวยใช้ได้นะครับ คอนโซลตรงกลางเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับ อ่า เป็นบุนุ่มนะ รถสภาพคือดีเดิมเลยนะครับ คอนโซลตรงกลางสวยใช้ได้นะครับ รถสภาพดีมากนะครับ นี่คือรถสภาพแรกรับเพิ่งเข้านะครับ ไฟอะไรใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ รถนะครับ แอร์แบ็กมีให้รอบคันเจ็ดใบนะครับ สวยสปอร์ต เบาะไฟฟ้า และที่สำคัญนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth มีครบเลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ สวยจริงๆนะครับ พวงมาลัยนะครับ รับสายวางสายได้นะ แล้วก็บันทึกเสียงต่างๆได้ด้วยนะครับ ส่วนเกียร์ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ ซี วี ที แบบนี้ พร้อมโหมดขับขี่โหมดสปอร์ตก็กดโหมดนี้ได้เลยนะครับ โหมดสปอร์ตมีให้นะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับอ่าคราวนี้จุดสำคัญมาดูเราไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับนะมันสำคัญยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าห้องเครื่องต้องดูนะครับรถมือสองนะ เพราะว่าดูว่าโดมเดินไหมเดิมหรือเปล่าชนชนมาไหมนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันเลย เปิดมาสภาพห้องเครื่องครับ สวยเดิมทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ แล้วนะครับ ฝาหม้อน้ำต่างๆคานหน้าเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ แบตเตอรี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แต่ว่าแบตอ๋อแบตไม่หมดนะครับ แบตเปลี่ยนใหม่แบตมาปีหกปีหกเจ็ดด้วยนะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนมาเดือนที่แล้วนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมเลยนะครับอ่าหัวโช้คหัวโช้คเดิมแท้นะครับ ไม่มีแกะไม่มีขายนะครับหัวนงน็อตฝาเดิมแท้แบบนี้ซีลซิลิโคนฝาเดิมแท้นะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ รถสวยต้องปกใช้ได้เลยนะครับ ของเหลวนะครับ นี่ไม่มีหายไปไหนไม่มีแห้งนะครับ ก็รถสวยสภาพเดิมบอกเลยว่าซื้อได้นะครับคือเบรก เอ บี เอส หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ มาอีกจุดหนึ่งที่ใช้ดูนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมข้างเดิมแล้วเหลือแค่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ว่าโดนมาหรือเปล่านะครับ มาผมพา คิว ซี นะครับ ทีละจุดพาดูแบบละเอียดนะครับ ดูคลิปจบนะครับ สามารถจะตัดสินใจนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่เดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ ไม่มีรอยพ่นเลยดูได้เลยแกะดูนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ สภาพดีนะครับ ฝากระโปรงซิลิโคนตรงเดะนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ รถสภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ สปอตไม่นะตะเข็บต่างๆ เรียกว่าเดิมๆคมๆนะครับ คันท้ายก็เดิมแท้นะครับ คันท้ายเปิดดูได้เลยนะครับ เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ตัวบอดี้เดิมแท้ทั้งคันนะครับ พยางอยู่ครบนะ รถแอติสเป็นรถที่กว้างนะครับ กว้างเลยนะครับ ยางอะไหล่มีครบเลยนะครับ อ่า ซีลิโคนสวยแบบนี้นะครับ นี่คือซีลแท้โรงงานจะเป็นสีนี้นะครับ ของแอติสนะ ยางอะไหล่นะครับ บอกเลยว่าก็เดิมนะครับ ยังไม่เคยลงพื้นด้วยนะครับ บอดี้ต่างๆ สวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยชนท้ายใดทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ฝุ่นเท่านั้นนะครับ นี่คือรถสภาพเพิ่งเข้าสภาพแรกรับเลยนะครับ กล้องถอยกล้องหลังมีให้ สวยน่าใช้ดูดี หนึ่งจุดแปด ตัว S คันนี้มีโหมดสปอร์ตให้ขับขี่ด้วยนะครับ ใครหาราคานี้นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ บอกเลยนะครับ รีบทักรีบโทรหาเป้นะครับ ผมเป็นวิศวกรฝ่ายขายด้านรถมือสองนะครับ รถสวยๆ คันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ ไมล์แสนห้าเท่านั้น รถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คได้นะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้ ใครสนใจคันนี้ทักหาตัวหาเป้ได้เลย วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถ อัลติส หนึ่งจุดแปด ตัว S สวยๆ คันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ